ไปแล้วครับมีแสงสีฟ้าๆด้วยผมว่าน่าจะเป็นศูนย์วิจัยละ แล้วมึงจะให้กูผ่านถ้ำทำไมครับเนี่ย เฮ้ยจริงศูนย์วิจัยจริงใช่ปะ ใจจริงใจจดใจจ่อว่ะ ถึงละ <laughs> อ้าวเซฮัลโหลหน่อย
โลปะ
ฮัลโหลทิมมี่
อุ้ย
ไปตรงไปต่อดีกว่าไม่น่ามีอะไรให้เก็บ
ก็มันรู้อย่างอะห้องเนี่ย
ยังเลย มีอะไรก็บอกด้วยแล้วกัน ผมมาดูข้างหน้า
ไม่มีอะ มีแต่โปรเจคเตอร์
มายัง มีอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยเลย ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
<laughs> เยเค มาในสถูเอ้ยสถาบันวิจัยสถูอะไรวะ ถูสถีเหรอ ชี้ทางตรงว่ะ ดูเหมือนยังจะก่อสร้างไม่เสร็จครับ จงเปิด ใช้คีย์การ์ดสีทอง กดตรงนี้เฮ้ยคาซีน ผมเอง
อืม
ซาฮารา
นั่นแหละ cutscene อย่างนั้นแหละ
เชี่ยกลัวลิฟต์อ่ะ ผมเคยฝันด้วยเวลา ฝันอ่ะฝันแม่งจะขึ้นแบบตึกสูงๆเกี่ยวแล้ว
เยี่ยวไหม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  โอ้
<laughs> ไม่ใช่
ไอ้นี่ไง เราไม่ กันหนาวอะทำมายังไม่ได้ไปเลยอะ <laughs> ชุดกันหนาวอะ
เอ อ
ว่า ว่าขาแขนทิมมี่อยู่ที่นั่นแน่เลยอะ
เออ หุย นี่ไง
เนี่ยพูดถึงกันหนาวปุ๊บเจอเลย <laughs> เฮ้ยดูดูดู
เฮียแท็บเซฟอ่ะ วอลเบลอ่ะ
วอลเว
เฮ้ยกระโดดได้ด้วย ผมเคยฝันแบบขึ้นตึกแบบ30ชั้นอะไรเงี้ย
วอลเว
แล้วพอลงแม่ง
อ่าเยี่ยวไหมเยี่ยวไหมถามก่อน
ไม่เยี่ยว
อ๋อโอเคโอเคอ่าอะไรกันอะไรกัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เยี่ยวต่อแล้วเพื่อน
พอลงปุ๊บแม่งเฮีย ลิฟต์แม่งร่วง แล้วก็ตื่นเลยวะ
เอ้า มันก็ต้องลงมันก็ต้องล่วงไหมฮะนี่ไม่เหรออันนั้น จะพอร์ตเหรอ
เชี่ยนี่ artifact 2ว่ะ
วาร์ปอะไร เจียเมินกูเฉย
อะไรวะ
กูเล่นมุกไปมึงเมินกูเฉย
<laughs> เหี้ย
ที่มึงเดินนำไป
ผมมาตรงนี้ละ ผมเก็บอาวุธดีกว่าเก็บอาวุธเก็บเอ้ยอะไรอ่ะ เนี่ยมาดูดิ ยังไม่ติดเครดิตอ่ะอย่ากดเลยนะ ถ้ากดติดแน่นอน เนี่ยดูดิ activate ว่ะ3 match identify อะไร match กับลูกเราเหรอ อายุก็น้อยๆว่ะ target acquire เครื่องบิน เฮ้ย
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ emergency shutdown หรือว่าที่วูมนี้มันคือ EMP วะ
ดูจาก อ๋อที่รูปมันว่าเหมือนพ่อมันคลั่งอะเหรอ
เออ
คือพ่อมันกลายเป็นคนป่าแบบว่าเสียสติเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ก็เหมือนที่ผมเหมือนที่เราทาตัวแดงอยู่ด้วยนะ
แล้วทิมมี่มันเกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อ
<laughs> ไอ
ทิมมี่อ่ะโดนเรามาบูชายัญเพื่ออีผู้หญิงคนนั้น
เออ
แม้และตอนนี้คือมึงก็กำลังจะทำแบบเดียวกันกับ ป่า
นี่
บ้าคลั่ง ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะผมเห็นมันมีรูปเครื่องบินแล้วให้ activate อ่ะ press to confirm ทิมมี่ลูกรักมันชูหน้าทิมมี่ขึ้นมาว่ะ
อุ้ย
กด E เพื่อ confirm อ้าว activate 1 2ว่ะ เฮียต้อง activate ด้วย
เอ้า
ลูกกูแท้ๆ
อะไรวะ
ไอ้สัตว์ <laughs> ลูกกูแท้ๆ
เอ้า
เฮียบอกกูต้องมารับกรรมด้วยไอ้สัตว์
แล้วกูก็ต้องมานั่งดูรูปมึงด้วย
<laughs> เอ้ยหรือจริงๆมันคือรูปของเราสองคนวะ ไอ้เหี้ย
เชี่ย
เฮ้ย
ว่าไปแล้ว
confirm ยังอ่ะ
เอ้าไงอะ
มี confirm ไหมวะ
แล้วก็ เออ confirm อะไรอีกรอบหนึ่งเหรอ
มันยัง
อ๋อนี่ไง
เอ้ย cutscene ว่ะเฮีย cutscene นะหรือเฮียดูหลังผมอยู่
เออตีเหมือนกัน นัสตีเหมือนกัน
อ๋อ
ตอนนี้แบบตัวเรามันฟิวชั่นไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเป็นหัวโล้นว่ะ
อุ้ยมีธนูข้างหลังด้วย
เออ archer มือแดงว่ะ แต่เสื้อผมนะ เฮ้ย เจอ match 3คนว่ะ มันคืออะไรครับเนี่ย Activate จากการสันนิษฐาน
EMP จริงด้วย เป็นเส้นออกไปเลย
เย้เค I'm switching to my drone view. <laughs> ไอ้เหี้ยคริปโต จริงๆด้วย แปลว่า นั่นแหละ
ก็คือลูก
การที่
ลูกมึงก็โดนทำแบบนี้ใช่ไหม วันเดียว
1 ปีต่อมา ต่อมาช้าเนาะ ใช้เวลาตั้ง1 ปี
เออจริง เดี๋ยวก็เจอพึ่งนะนี่
อย่างนี้
My next guest is a TV star, author,
และแขกคนนี้ นะครับเป็นทั้งดารา นักเขียน
and real-life plane crash survivor.
และผู้รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกนะครับ
Real Life Pain Cast
Here to talk to us
และนี่ก็
Survivor
about his new book,
คือหนังสือเล่มใหม่เกี่ยวกับการเอา
อุ้ย
Rescue, along with his son,
ชีวิต รอดของเขาและลูกนะครับ
ลูกดิ้นนะ
Please
ได้โปรด ปรบมือ
give it up for
อืม
ต้อนรับ
Eric LeBlanc.
เอริก เรอบรอง
ลูกมันเป็นเหมือนเดอะแฟตอ่ะ
เอริกลิกมาบอ เชียร์ถือขวานวะ
Nice to meet you, man.
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ครับ
That's one hell of a story.
เรื่องราวนั้นมัน อัศจรรย์ มาก
So let's jump right into it.
เราต้องมาคุยกันหน่อยละ
กระตุกว่ะ
You've written a harrowing tale of survival
คุณนั้นได้เขียนเรื่องราวการผจญภัยจากการเครื่องบินตก
with a plane crash.
หนังสือเล่มนี้นะครับ
นี่มึงเขียนหนังสือด้วยเหรอ
Look, you can see on the cover. I feel like you're really blurring the lines here between fact and fiction.
ผมนี่อยาก รู้จริงๆว่ามัน เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งนะ ครับ
Oh, is that the axe?
และนั่นขวานคู่ใจหรือเปล่า
Hey, do y'all want a demonstration?
เฮ้ย เรามาลองทุบกันดีกว่านะครับ แล้วเรามีท่อน
Okay, we've got a setup right over here.
ซุงอยู่ตรงนี้นะครับ
Come on, don't leave me hanging.
น่าไม่ต้องเกรงใจนะครับ
Come on, everyone.
ทุกคนก็คงอยาก เห็นใช่ไหมครับ
All of you want to see this too, right?
เอาไว้ได้เขียน ซับไตเติลแล้วกัน
What do you say?
ว่ายังไงล่ะครับ ไม่เหรอ
No? Come on, everyone.
เอาล่ะทุกคนขอเสียงหน่อยครับ
อยากเห็นกูเป็น
เย้
All right, grab Timmy and let's head on over.
โอเคงั้น จูงมือทิมมี่มา เลยครับ
Watch your step now.
ระวังลื่นตกเวทีไปก่อนล่ะ
ไอ้เฮียนี่ก็ชงยัง ตัดแข่งเลยครับ
แล้วผมก็ได้ขวานของผมเลย นะครับ
I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this?
ผมกังวลว่ามาถือยังไงเนี่ย
Here we go.
เอาเลยนะครับ เฮ้ย ถ้าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
ตุกตุกติ๊กตอกตอก แปลงเป็นซันจิแล้ว
กากาเนาะ
แปลงเป็นซันจิแล้ว
มันไม่มีขา เหี้ย
เฮ้ย ยังไม่จบว่ะ ชักกระตุกชักกระตุกเอลเซเด้ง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  เฮ้ยแต่ลูกมันมีแผลเป็นด้วยว่ะ
มี เออ อ้าว
คุณพ่อครับ The Forest ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จแล้ว เอ้ายังไม่จบ อาบน้ำ ดุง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  เงาในกระจกไม่ตรงกับตัวจริง
เฮ้ยเติบโตแล้วว่ะ
เฮ้ย ทิมบอยว่ะ ทิมเมอร์ที่ว่ะ
ทิมที่ทิมเบอร์ตันว่ะ
โหมึงจ้างแม่บ้านเลย ขนาดนี้ เฮ้ยทำอะไรอะไซส์2ไซส์2ไซส์ไลน์เหรอที่มี่บูเซอร์ อ้าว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  โลกชักกระตุก มันเซียนครับ มันเซียนอยากชัก เฮ้ยมีอะไรอยู่ในแขนด้วยวะ บูมเมอร์วะ จะออกไปโบยบินอย่างกับสไปเดอร์แมน A game by N9 เนี่ยเฮียขึ้น end credit อะ
ขึ้นละขึ้นละ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ ตุงตุงตุงปังตุงตุงตุง บอกเลยว่า
ลิขสิทธิ์เปล่า ลิขสิทธิ์เปล่า
ไม่รู้ว่าตัดเสียงออกได้ ไม่น่าหรอกมันเป็นเพลงของเกมนี่
เนียนเครดิตปะเนี่ย
อย่าเพิ่งรู้ออกจากโรงหนังนะครับ ยังมี end credit ตั้ง 2-3 ตัว พูดไว้ก่อนดักไว้ นี่มัน เอกสารที่เราเคยเก็บมาทั้งหมด และสรุปทิมเมอร์ตี้ก็ บอกเลยว่า แล้วก็เซียนมืออยากชักอยู่แบบชักกระตุก แล้วเราไปหาแรคคูนไปหาหมูป่าทำไมวะ
ผมทักแล้ว
ฮะ
หัวหน้าก็บอกว่า ก็ตอนแรกผมทักแล้ว เราเตรียมจะเข้าไอ้ฤดูหนาวไม่ใช่หรอทำไมเราไม่ไป
<laughs> ก็เรา
หัวหน้าบอกว่าอะไร เดี๋ยวเอาทำแถวนี้ให้หมดก่อน
เออ
ร้านซะด้วย
นึกว่ามีถ้ำตรงนู้นอีกไง ก็เรียบร้อย <laughs> หุ่นยนต์
เราร้านมา เออแล้วผมก็ทักเรื่องหุ่นยนต์อีกว่า
ขาด 3 ชิ้น
<laughs> แต่ก็ช้าไปอยู่ดีอะ
เออ
ไปตะลึกเชีย
สุดท้ายแม่ง cutscene แม่งมาหุ่นยนต์ครบเฉย
กลับตัวก็ไม่ได้ที่เดินต่อไปก็ไม่ถึง
cutscene เฉยๆแหละ
ไม่ทันได้เตรียมใจ
ไม่คิดว่าจะจบวันนี้ว่าจะ
เมื่อเห็นเธอ
ตะลุยถ้ำ และไอ้เล้งเคฟอ่ะยังไม่จบเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย